สวัสดีค่ะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็กห้าประตูหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Mazda สาม เครื่องยนต์ สองพัน นะคะ เป็นตัว S Sport นะคะแฮชแบ็กห้าประตูปี สองพันสิบแปด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้รับประกันเครื่องเกียร์ให้ สอง ปีเต็มเลยนะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ขับดีสุดๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รถแฮชแบ็กห้าประตูน่าใช้มากๆเลยนะคะ Mazda สาม เครื่องยนต์ สองพัน Sport Hatchback เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด ค่ะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถสีแดงนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ ปรับไฟฟ้าอีกต่างหากนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าระบบ central lock ค่ะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ ปุ่มสตาร์ทค่ะ กล้องส่องถอยนะคะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ และก็ ซี ดี นะคะ สภาพดี Full Option รถมือแรกนะคะ มีใบ warranty จากเว็บไซต์ขายดีด้วยนะคะ ผ่านการตรวจสอบคุณภาพเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ สภาพดีค่ะ ไม่มีชน ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีจมน้ำนะคะ ภายในสปอร์ตสีดำนะคะ ดูแลรักษาง่ายมากๆเลยนะคะ สภาพสวยมากๆเลยค่ะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ สอง ปีเต็มเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็กห้าประตูสภาพสวยเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะค่ะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ น่าใช้ค่ะ Skyactiv เทคโนโลยีแล้วนะคะ เติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ แค่มีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วนะคะ สวยหรูหราน่าใช้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะหน้าเครื่องนะคะ Skyactiv Technology นะคะ เครื่องยนต์ สองพัน ค่ะ สภาพดีสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ใครกำลังมองหารถแฮชแบ็กห้าประตูสภาพสวยหรูหราขับดีสุดๆเลยนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Mazda สาม เครื่องยนต์ สองพัน S Sport Hatchback เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากนะ ยินดีให้ข้อมูลค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ